สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทและฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะ ซึ่งการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันครั้งที่ 2 แล้วค่ะ ก็เป็นทางฮุนไดฮิลสเตทที่สามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนด้วยสกอร์ 3-2 เซต 23-25 25-21 21-25 25-17 และ 15-13 ค่ะ ก็ยังเป็นเกมการแข่งขันที่ลากยาวอยู่นะคะ และวันนี้ค่ะสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยได้มาไขประเด็นที่หลายๆคนสงสัยกันนะคะ เมื่อหลายๆคนเห็นการแข่งขันของทีมฮุนไดฮิลสเตทเห็นการตบทำคะแนนของโมมาแต่ปรากฏว่าหลังจากที่โมมาตบทำแต้มได้แล้ว ก็ไม่เห็นโมมายิ้มหรือว้ากหรือสะใจออกมา เป็นเพราะอะไรเธอเครียดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเธอรู้สึกอย่างไร วันนี้นักข่าวชาวเกาหลีใต้เนี่ยมาไขข้อสงสัยให้เราแล้วค่ะ โดยที่นักข่าวคิมฮีซูนะคะ ได้เข้ามาสัมภาษณ์โมมาหลังจากจบเกมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ นักข่าวคนนี้เขาได้พาดหัวข่าวเอาไว้ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ เขียนว่าน่าแปลกเมื่อคุณทำประตูได้ยอดเยี่ยม แต่ทำไมคุณถึงไม่ยิ้ม เขาเขียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อหาของข่าวเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าโมมาซึ่งถือว่าเป็นผู้เก่งกาจจากทีมฮุนไดฮิลสเตททำผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆ 2 เกมติดแล้ว แต่เหตุผลที่เขาไม่แสดงสีหน้านั้นเป็นเพราะอะไร โดยที่กองหน้าส่วนใหญ่มักจะตอบโต้เสียงดัง เมื่อตัวเองทำคะแนนได้ เป็นเพราะความตึงเครียดของนักกีฬาเขาจึงแสดงออกมาแบบนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าโมมาซึ่งเป็นตัวตีทำคะแนนหลักของทีมฮุนไดฮิลสเตทไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าของเธอในสนามเลย แม้ว่าการโจมตีของเธอจะสำเร็จ แต่เธอก็ยังดูสงบ ซึ่งสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยตั้งฉายาให้โมมาเลยนะคะ เขาตั้งฉายาว่านักรบที่ไร้การแสดงออกค่ะ นี่ค่ะเขาตั้งให้แบบนี้ค่ะ โมมายังแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ 2 นะคะ ในรอบชิงชนะเลิศนะ ซึ่งนักข่าวชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ว่าวันนี้เธอทำแต้มไปได้ถึง 34 คะแนน แล้วก็มีการเสิร์ฟเอซด้วย ประสิทธิภาพการโจมตีของเธอนั้นสูงถึง 55% ค่ะ และแน่นอนว่าโมมายังรักษาความสงบในเกมนี้โดยที่ไม่มีการแสดงออกทางสีหน้า ซึ่งเป็นมาแบบนี้หลายเกมแล้ว จนนักข่าวชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีนัยยะสำคัญอะไรแน่ๆ จนตามมาถึงการสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะทุกคน นักข่าวชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็บอกว่า เอ๊ะ เขาแปลกใจมากเลยนะว่าโมมาทำคะแนนได้ แต่ก็ไร้การแสดงออก ซึ่งแตกต่างจากตัวทำคะแนนของทีมอื่นๆ เขาก็เลยมาสัมภาษณ์โมมาค่ะว่า เกมการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างโมมาเธอรู้สึกอย่างไรอธิบายให้เราฟังหน่อยโมมาก็ได้ตอบที่ห้องสัมภาษณ์นะคะบอกว่านี่เป็นการแข่งขันชิงแชมป์ครั้งแรกในประเทศเกาหลีใต้แต่ฉันน่ะเคยได้ผ่านการเข้าร่วมในรายการแข่งขันชิงแชมป์ในลีกอื่นๆมาบ้างแล้วประสบการณ์ณตอนนั้นช่วยฉันได้มากเลยแล้วฉันก็พยายามสงบสติอารมณ์นักข่าวเขาก็เลยบอกว่าอ๋อตรงนี้สินะที่เป็นสาเหตุทำให้เธอเนี่ยไม่ยิ้มไม่วากไม่ส่งเสียงเวลาที่เธอทำแต้มได้โมมาก็เลยตอบว่าใช่ฉันพยายามจะสงบสติอารมณ์ให้ได้มากที่สุดและคิดแค่เพียงว่าจะช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดก็เท่านั้นนี่ค่ะคือคำตอบของโมมาค่ะหลังจากนั้นค่ะนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็บอกว่าแต่มีอยู่เรื่องนึงนะที่ฉันแอบเห็นว่าเธอน่ะยิ้มออกมานั่นก็เป็นเพราะจองจียุนทำผลงานได้ดีมากกว่าเกมแรกที่เขาเล่นใช่ไหมล่ะโมมาก็ได้ตอบว่าใช่วันนี้จองจียุนเขาทำได้ดีมากๆมันช่วยฉันได้มากจริงๆและก็ไม่ใช่เพียงแค่จองจียุนนะทุกคนในทีมเนี่ยแสดงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ให้ฉันเห็นฉันรับรู้ถึงจิตวิญญาณนั้นได้อย่างเต็มที่โอ้โหโมมาตอบดีมากทุกคนโมมาตอบมาแบบนี้ค่ะเท่ากับว่าให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมอย่างมากเลยนะคะนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็บอกว่าวันนี้จองจียุนทำไปได้ถึง15คะแนนและทุกคนเนี่ยก็ดูมีประสิทธิภาพในเกมรุกเกมรับดีมากๆคุณรู้สึกอย่างไรบ้างโมมาก็ได้แต่ตอบว่าขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในเกมฉันรู้สึกเหมือนว่าในการพักอีกหนึ่งวันของฉันเป็นไปด้วยความสุขนี่ค่ะเขากล่าวแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะนักข่าวชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้ถามโมมาว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรที่เธอไม่แสดงสีหน้าเลยเวลาที่เธอทำคะแนนได้เนี่ยเธอโกรธอะไรหรือเปล่าหรือเพียงแค่เธอต้องการสงบอย่างที่เธอตอบมาแค่นั้นจริงๆหรอเขาจี้คำถามนี้อีกค่ะทุกคนโมมาก็ได้ตอบว่าฉันไม่ได้โกรธอะไรเลยนะก็อย่างที่ฉันอธิบายไปในตอนแรกนั่นแหละว่าฉันอยากจะมีสมาธิฉันจึงไม่แสดงสีหน้าอะไรออกมาแต่มันก็มีเรื่องน่าแปลกอยู่เหมือนกันนะโมมาบอกอย่างนี้ค่ะแปลกยังไงนักข่าวก็ถามต่อนะคะแปลกตรงที่ว่าพอฉันเล่นไปแล้วก็ยิ้มไปหัวเราะไปในช่วงที่ฉันทำแต้มได้ปรากฏว่าผลงานของฉันมันไม่ค่อยดีเลยผลงานของทีมก็ไม่ค่อยดีด้วยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันไม่แสดงสีหน้าปรากฏว่าผลงานมันดียิ่งกว่านั่นเป็นเพราะว่าฉันเก็บสมาธิแล้วก็สงบสติอารมณ์ได้มากนั่นเองโมมาตอบแบบนี้ค่ะทุกคนก็แปลกดีนะต่ายเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินนะคะว่าการไม่แสดงสีหน้าในช่วงทำคะแนนในเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ยมันทำให้เล่นได้ดีมากขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็ได้เขียนรายงานข่าวอีกค่ะว่าโมมาเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการแสดงออกเลยนะคะเธอชอบบรรยากาศแบบนี้ด้วยซ้ำนะเธอยังบอกด้วยค่ะว่ามันเติมเต็มพลังแล้วก็ เติมเต็มจิตวิญญาณในการต่อสู้ของเธอมากกว่าการแสดงออกด้วยซ้ำไปค่ะและวันนี้ค่ะสื่อของเกาหลีใต้ก็ได้รายงานด้วยนะคะว่าผู้เล่นของทีมฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยทำได้ดีกันทุกคนเลยทุกคนนะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่รวมไปถึงโมมาด้วยนะคะเขายังจำช่วงเวลาในช่วงฤดูกาลที่แล้วได้อย่างชัดเจนเมื่อฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ก้าวเข้าสู่นัดชิงแชมป์เนี่ยและปรากฏว่า ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์พลาดโอกาสสำคัญโมมาก็เลยกล่าวว่ามันยากนะที่จะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับตอนนั้นแต่ฉันก็ไม่รู้หรอกฉันรู้แค่ว่า คู่ต่อสู้ของฉันเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่เก่งมากๆพวกเขาเล่นได้ดีมากๆและฉันก็ให้ความเคารพพวกเขาอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามเราก็กำลังต่อสู้เพื่อทีมของเราเช่นกันเพราะฉะนั้นฉันจะใช้ความรู้สึกตรงนี้ในการผลักดันและทำเรื่องนี้ให้จบให้เร็วที่สุดค่ะโมมาตอบด้วยความมุ่งมั่นมากๆแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนักข่าวเขาก็แซวในช่วงพารากราฟสุดท้ายของข่าวนี้นะเขาเขียนเอาไว้ว่าโมมานักรบที่ไร้อารมณ์บอกกับทุกคนว่าเขาจะพยายามจบเกมนี้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วทุกคนล่ะคิดว่าอย่างไรนี่ค่ะเขาทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับฟังคำสัมภาษณ์ของโมมาแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะนานๆทีนะต่ายจะได้เอาบทสัมภาษณ์ของโมมามาฝากกันนะคะที่เคยทำมาก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของยางฮโยจินลีดายอนจองจียุนประมาณนี้นะครั้งนี้เอาคำให้สัมภาษณ์ของโมมามาฝากกันฟังแล้วเราก็รู้สึกมีพลังไปด้วยค่ะทุกคนสุดยอดจริงๆนะเวลาฟังความคิดความเห็นของนักกีฬาเนี่ยทำให้ต่ายมีกำลังใจมีพลังมากขึ้นเลยค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วต่ายจะมีพลังและกำลังใจมากขึ้นเมื่อทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่ายนั่นเองค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ